ในน้ำมันอยู่เนี่ย
เห็นแล้วสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มากินหมูกระทะกันจ้ะพี่น้อง ร่วมญาติลูกหลานมาจากกรุงเทพ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้า
อะ อาเซียหันหน้าเลย
หลบแล้ว
หลบแล้วหลบกล้องหลบกล้องกันแล้ว
สปอนเซอร์หลบ
สปอนเซอร์หลบไอ้ติดเครื่องกรองน้ำติดเครื่องซักผ้าร้านยกเครื่องซักผ้ามาให้เครื่องหนึ่งมาดิ
ยังไม่มีน้ำจิ้มไหม เอาอีกไหม
ศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าแปดเจ็ดสองเก้าแปดพี่น้อง
กล้องวงจรปิด
ติดกล้องวงจรปิดบ้านยายไพ่หน่อยๆนี่มีกล้องที่หาโตพี่เด้อพี่น้องร้านมาติดไว้
เดี๋ยวมันไม่ลูก เดี๋ยวค่อยไปกินก็ได้ เดี๋ยวป้าไพเขาถ่ายเสร็จก่อน
เอา
เอาไม่เป็นไรนะไปเอาไปก่อน ไม่เป็นไรเอาเลย
อ้วนไปดูที่ในตู้อะ
เดี๋ยวหนูไปดูให้ก็ได้
ในตู้ไอ้ตะเกียบ
หนูก็เอามาให้แม่แล้วแม่เอาไว้ไหนไม่อยู่หลัง
อยู่ไหนอะ
เอาทัพพีให้ดิ
ไอ้โอ๊ตน่ะ
เอาอยู่ข้างหลังมะ
พี่ไพทัพพีให้หน่อย น้องจะหาตับ
ตับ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 นี่ไงมาแล้วมื่อนี้ยายไพ่ไปอั่น
ไปละตับขึ้นหน่อยเถอะโอ้
เป็นผู้ปกครองหลานไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยค่ะช่วงนี้ไม่มีอันเวลาเลย
ไม่ใช่หนึ่งส่วนจีเป็น
ไปเบิ้งหลานอันเป็นรอดอ
หาอะไร
มวนอยู่ด้วยพี่น้องอื้อแม่มึงโซเซโซเซ
พ่อดูเด็กคน
ใช่เหรอ ไส้ปลอมปะไส้ปลอมเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไส้ปลอมไหมไอ้นี่ไส้ปลอมปะ
บ้าเหรอไส้ตัน
แท้แท้ใต้ตันเอามาเนี่ยของปลอมอย่ากินเลย
เด้อ
เออ
เออเอาไปมึงอย่ามั่ว
อ่า
มึงโกหกเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่
เอาให้ใหม่
พี่น้องเป็นไหน
เอาให้ใหม่
อันหยุดอันย้อนสงกรารไหมพี่น้องสี่มือห้ามือ
เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่นะ
กูเฮียมือ
แป๊บนึงพ่อแป๊บนึง
อันนี้ก็มาจากชลบุรีน้องเคยน้องสะใภ้หลานมาจากกทม
มองเคยก็ของจะไป
น้องเคยกับน้องสาว อืมอืม เอาอันนั้นอันนึงอยู่ในคูรูอยู่นั่นหลายหลายมันก็แล้ว
เอาน้องมาทีไร
หมอ
มันก็นั่นน่ะคือว่ามากิน
หมอลำหนึ่งคณะบอกเนี้ย
เดี๋ยวจะออกคนเจ้านั้นก็เขาหรอกไม่เสียได้
โอ้ยสภาพรู้กัน
อืม
เขาเห็นกันหมดแล้ว
ธรรมชาติดีจะตาย
โอ้ไม่ชาติโทษ
โอ้พี่เติ้ล
รอ
พี่เติ้ล
ชาติทำโทษ
พี่เติ้ล
หลานหลาน
เขาเห็นกันหมดแล้ว
รอดอ
เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอก
อยากอายกล้องเขานะ
อ่ะเนาะอ่ะร้อนนะ เป่าพุทพุทด้วยนะ
ตัวติดเหลืองไง
สร้างมันมากอย่างเลย
ร้านสะพาย
จะอิ่มแล้ว
สวัสดีค่ะกัน เมืองอุบล
อ๋อ
คงเกียม
ร้อนอะลูก
ไส้ตันไส้ปลอม
อ่ะมองอ่ะ
ไอ้ตันไส้โป่งมาเลยแหละ
เออเนาะ
เออ หนูไม่ว่างแม่ หนูกินอยู่แม่
ไป
หนูลุกไม่ได้
อะไร
เอาข้าวให้
หายคนตาย
น้องมา
นั่งกินเลย
มานะคะโอโต้มาอีกลูกตกนะ
นี่เข้าข้างโอ๊กเลยมาเอิงมาตัวเอิงมาเอามันคิดถึง
เออ
อุ้ยเจ็บไปละไม่อยู่แล้ว
เป็นอะไรอ้วน
เอาก่อนโอ๊กก็เห็นนั่งอยู่ที่เตียง
อืมมันตัวงั้นมา
หามันเดี๋ยว
มันเบาบอก
มันซื้อน้ำแข็งกับแม่มัน
แล้วถามว่าไง
ไม่ได้พูดไม่พูดเขาไม่ได้พูด
แล้วเขาทำไมไปด้วย
ถ้าเขาพูดมาอ้วนตามไปไหนโอ้วิ่งนี่
ไอ้อ้วนตาม
วิ่งอะน้ำแข็งวัน
เขาเรียกไอ้อ้วนตามเลย
วันนั้นน้ำแข็งอดกินแน่เลย
เหรอเป็นไรอ่ะหกหมด
ไม่วันนั้นถือน้ำแข็งมาด้วย
โอ้ยวันนั้นพี่ต้านั่ง
โซเซโซเซพี่น้อง
ต้าอะไรต้าอยู่กรุงเทพนู่นต้าเฝ้าบ้านเขาที่แล้ว
ตับให้หน่อยดิดัง
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามาติดกล้องไอ้ต้าอยู่เนี่ยนะ
โอ้
ต้าไปไหนวะวันนี้
ตาไปกับเพื่อนอยู่เนาะ
เอา
ไม่ได้อันนั้นก่อน
ปุ๋ย ปุ๋ย
มีคิวยืนหนุน
ไปใส่ละ
ทำเสร็จก็ไปแล้ว
บอกเอาน้องนั่งรถ ไม่อยู่เหรอ
ก็ที่นั่งมันวางกล้องไปแล้ว
ไม่ใช่ไอ้เนี่ย
ผัวผัวบอกว่าเอาไปจิ้มมาเลยเดี๋ยวเขาแย่ง <laughs> สามอย่างเขาหยาดตับเมีย
ไปไหนแล้วพ่อจอย จอยมาเราบันนั่งตุ้มนะพ่อ
ย่านย่านก้อนหยาดหยาดตับเมีย
ไม่เคยกินหรอกเอามาให้โดยเฉพาะ
เอาไปจิ้มเองเลย เดี๋ยวเขาแย่ง
ไอ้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 ไม่ยุ่งกล้องย่านะ
โน
ไป
จอยจะเข้ากล้องเหรอ
อย่าเล่นนะลูก
มันจานถ้าเพิ่มถ้าเราเพิ่มตับถ้ากินร้านนะมันจะจานละห้าสิบไงถ้วยเล็กๆใส่สีแดงอะถ้วยเล็กๆจานละห้าสิบบาทตับครับตับพิเศษ
พ่อพ่อขา
แซ่บพี่น้อง
บ้าบอ
สั่งหมูกระทะมันจะชุดชุดละห้าชุดละสามร้อย
อันนี้ชุดแรกเดี๋ยวชุดสองลงไหม
ชุดละสามร้อยพอกินเสร็จ
แต่เนี้ย
พอสั่งเสร็จ พอสั่งชุดชุดใหญ่ชุดหนึ่ง
แบ่งไว้ให้ปุ๋ยมันนั่งหน่อย
ออโต้ลงมาครับ
อ่ะ ใหญ่เลยนะ
ลงมา
ไม่จบนะ เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย
โอ้ยอ่ะ
มีสุกหรือยังอ่ะมันยังไม่สุก เอากุ้ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่านี่นี่นะ
ยายยอมแพ้ใครอะ
ให้ปุ๋ยนะบอกมันไปมันตรงต้นขนุนไปเนาะ
ไอโอ๊ตโอ๊ตไป
อย่าเลย
อ่ะ
อย่าเลยไม่เป็นไรเกรงใจ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้
พอแล้ว
อ่ะเอาไปเขาหน่อย
เกรงใจแม่มันอย่างเนาะ
เบียร์ไม่มีนะ
คือ
เบียร์ไม่มีนะบอกเขา
ไปละบักแต่
เบียร์มีอยู่ยายบอก
เบียร์อยู่ไหนล่ะ มีแต่น้ำโค้ก ไอ้ดำกูเพิ่งเอาลงนะตะกี้เนี่ย
อะไร
ไส้ตันเนี่ยเหรอ
ใช่วันนั้น
ไหนวะ
เออ
เออนึกว่าหมู
เดี๋ยวไม่กินเหรอลูก
หาของกู
อิ่มแล้วอิ่มปลา
กินปลาแล้ว
เอาตับนี่ไปด้วย
นะกินดีๆเดี๋ยวลวกกุ้งให้จอย
ผักคือบ่ลงในผัก
อืม
น้ำแห้งแล้วนะ
บ้านนี้มันจะตอน
น้ำแห้งน้ำก็อยู่ข้างหลังพ่อ
กินจะตอนกันพี่น้อง
แม่
อืมน้ำไหม
ฮะ
ขอสิบบาทจากคนซื้อ
น้ำไหมเอาเอาไอ้เนี่ยตักน้ำใส่
กินเลยกินเลย
ฮะ
ดิ
ซื้อน้ำยาของพี่โน่
น้ำซุป น้ำซุป
อยู่ในกระเป๋าแม่ไปกระเป๋าแม่มาไปอยู่ในกระเป๋าดามีมีตังค์เก็บตั้งไหนอยู่ในนี้กระเป๋า
บอกเอาน้ำซุปตักใส่เท่าไหร่พันหนึ่ง
สิบบาทซื้อน้ำยา
ไปตั้งเขตบ้านเจ้าพันหนึ่งหมดน้องเคย
อ๋อ
น้องเคยค่อย
เอาหนูเอาเอาน้ำตับ
นั่นร้านอ้วนค่อยนั่น
ตับเขาสุกแล้วนั่นน่ะ
อ้วนอ้วนนะ
มันมีอยู่แล้วนะไม่ต้องแล้ว
เอาบรรยายบรรยากาศ
อืมขายตัวเองเลย
เอาไหมล่ะ
จะทำช่อง YouTube ก็ต้องจะถ่ายตัวเองด้วยสิคะ
อืมไม่เอาไม่เอาละ
อืม
สวัสดีครับ
มีช่องไหมค่ะเดี๋ยวจะเปิด
อ๋อ
อ้าวนี่
ช่องครับ
ให้ให้คนน้อยหน่อย
อืม
โอ้ย
สวัสดีครับ อ้าวมันหลอกไปเลย
นี่เนาะ
มันหลอกไปเลยไป
เอาออกได้
จบ
เดี๋ยว
อาตาม
อืม
ตึกตากบ
เป็นชวนอยู่แล้วตรงนี้
พี่น้องนะใช้หมอแบบบ้านๆนะจ๊ะยังหลายผล
เพื่อนชวนอีกแล้วอะไรเหรอ
ฮะ
ชวนอีกแล้ว
มากินด้วยกันครับ
ไม่ใส่หรอก
เดี๋ยวครับ
ตาย
เมื่อกี้ก็มีเหรอ
มี
ครับ
ขอบคุณครับ
ดูครับ
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้กลับแล้ว
เอาตัวเอาถ้วยน้องมาแล้ว
หาตับพี่น้องหาตับยังไม่มาตับอืม
โนโนโน
กินขั้นนี้ก็สิ
น้ำมันกินน้ำมัน
ได้จากพี่น้องเพื่อนยังเจอกัน ลูกหลาน
คนมันเยอะ เดี๋ยวปล่อยคิวมาลงมา
ปล่อยคิวใหม่ลงมา ประมาณจำทีมฟุตบอลได้สองทีมอะพี่น้อง
เกินไปวงหมอลำก็พอแล้ว
เหรอ
โอ้ให้น้องเล่นหน่อยดิ
เย
ระวังโดนขาป้องย่านะพ่อ
จังไดกะ
ฝาก
โอ๊กกินหน่อย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำเด้อจ้ะพี่น้องช่องยายไพพาเพลิน
กด
พ่อ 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 พ่อ
อืมหลานหลานจ้ะพี่น้องเออ
มันดัง
แล้วมื้ออื่นเจอกันใหม่จ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ได้กันไปก่อนจ้ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้
สวัสดีครับ
บ๊าย
า
จ้า
บาย